ในช่วงที่เรากับเขามีปัญหากัน แล้วก็ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันนะ เขาเอาเรื่องของเราอะไปปรึกษาคนอื่นหรือไม่ และถ้าปรึกษาแล้วอะคำแนะนำอะไปในทิศทางใด มีแนวโน้มที่อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจหรือไม่ เดี๋ยวเราลองมาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูสิว่า ใครคนนั้นนะคะ ในช่วงที่ไม่คุยกันนะเขาเอาเรื่องของเราไปปรึกษาใครหรือไม่ โอเคค่ะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่มีกำแพงสูงมาก กำแพงสูงสองชั้นเลยนะคะ กำแพงแปดดาบ กำแพงเก้าไม้เท้า เป็นคนที่เวลาอยู่ในโลกภายนอก โลกที่เป็นสังคมผู้คนจริงๆ โลกโซเชียลออนไลน์ กับ part ที่อยู่กับตัวเอง ที่บ้านที่ห้องส่วนตัว เรียกได้ว่าต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ อยู่บนโลกโซเชียลเขาต้องดูดี ดูสดใส ดูร่าเริง ดูมีเสน่ห์ ดูประสบความสำเร็จนะคะ อยู่กับสังคมเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่เป็นวัยเรียนด้วยกันน่ะ เขาจะต้องเป็นคนที่ active กระตือรือร้น เป็นคนที่เหมือนวิ่งไปหาความสำเร็จ เป็นคนที่เหมือนผู้นำอะนะคะ คือต้องดูดีมากๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่กับตัวเองนะคะ เนี่ย อยู่กับตัวเอง อยู่ในกำแพงของตัวเอง ไพ่เจสกับไพ่แปดดาบพวกเนี้ย เขาจะกลายเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่เงียบๆ ไม่คุยกับใคร ไม่ยุ่งกับใคร แล้วก็เหมือนจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดมากจิตตก เป็นคนที่ดูเหมือนเหมือนมีปมอะไรในใจอะนะคะ ดังนั้นค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่ว่าเวลาที่เขามีประเด็นปัญหาอะไรกับคุณน่ะ เขาจะไม่สื่อสารความทุกข์ ความเสียใจ ความเศร้า หรือปัญหาต่างๆอะที่มันแสดงออกถึงความพ่ายแพ้อ่อนแอของเขาอะไปให้คนอื่นรับรู้ คนอื่นจะต้องเห็นเฉพาะด้านดีๆของเขา แต่เวลาเขาอยู่กับตัวเองเห็นไหมคะ เขาจะจมจมปลักอยู่กับอดีต จมปลักอยู่กับความผิดหวังนะคะ เลือกที่จะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากกว่า ค่อยๆให้ความทุกข์ความเศร้าหรือปัญหานั้นน่ะ มันคลี่คลายไปได้ตัวเอง ถึงแม้ว่าเขาจะหาทางออกของปัญหานั้นไม่ได้ เขาก็เลือกที่จะเก็บไว้ ไม่เลือกที่จะปรึกษาใครนะคะ หมอมองว่าเขาน่าจะเคยมีปมอะไรในอดีตนะคะ เคยมีปมในอดีต แล้วก็ปมเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะทำให้เขาอะค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวที่จะเชื่อใจใคร ที่จะไว้ใจใคร ดังนั้นอ่ะต่อให้เขาจะมีปัญหาหนักแค่ไหนอ่ะเขาก็พยายามที่จะปิดบังซ่อนเร้นไม่สื่อสารกับใครไม่เปิดเผยไม่เล่าเรื่องให้ใครคนทั่วไปจะต้องเห็นแต่ด้านดีๆแล้วเขาก็เลือกที่จะพยายามหาวิธีคิดแก้ปัญหานั้นด้วยตัวของเขาเองนั่นเองนะคะในเมื่อเขาไม่ได้ไปปรึกษาใครงั้นขอดูต่อเลยละกันนะคะว่าแล้วเขาคิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ ที่เรากับเขาไม่ได้คุยกันนะ สามถ้วย ราชาไม้เท้านะคะอัศวินเหรียญ Justice The Magician แล้วก็ห้าเหรียญสิ่งแรกเลยนะคะดูเหมือนว่าในความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาจะยังไม่ไม่ได้อยากที่จะตัดขาดหรือตัดจบกับคุณนะ คือถ้าเกิดว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถที่จะกลับมาในรูปแบบแฟนได้อะแต่อย่างน้อยๆเขาก็ยังอยากที่จะเก็บคุณไว้ อาจจะเก็บไว้ในรูปแบบเพื่อน นะคะหรือเก็บไว้ในรูปแบบของคนคุยตัวเลือกทางเลือก หรือบางทีก็อยากจะเก็บคุณไว้อะในลักษณะที่ว่า มีในเรื่องของการพึ่งพาช่วยเหลือกัน นะคะเป็น connection กันไว้เผื่อในวันข้างหน้านะมีอะไรขึ้นมาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยจะได้เหมือนเป็นที่ปรึกษาก็ได้แล้วก็คอย support ช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็น support ในเรื่องทางความคิดเรื่องการเงินนะคะช่วยเหลือกันเรื่องการเงินหรือแม้แต่ในเรื่องของเอ่อหน้าที่การงานนะเขาอาจจะมองว่ามันมีอะไรที่ในตัวคุณน่ะที่เขารู้สึกว่ามันน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์เก็บไว้ก่อนจะดีไหมดังนั้นตรงนี้หมอเชื่อว่ามันยังไม่ขาด คนคนนี้เขาเป็นคนฉลาดนะ แล้วก็เป็นคนที่คำพูดคำจาดีมีวาทศิลป์ในการติดต่อเจรจาจริงๆอยากจะบอกว่า The Magician กับราชาไม้เท้าเนี่ย เป็นตัวพ่อตัวแม่แห่งวงการติดต่อเจรจา แห่งวงการโน้มน้าวคำพูดนะจะแบบเหมือนมีเหตุผลมีหลักการนะคะมีเหตุผล support มีหลักการนะคะแล้วก็จะเป็นในลักษณะที่เหมือนอารมณ์แบบ เขาเรียกว่า friendly อ่ะพูดแล้วโน้มน้าวคนได้นะพูดแล้วดูน่าเชื่อถือพูดแล้วคนคล้อยตามพูดแล้วมีเสน่ห์ทำให้คนหลงไหลทำให้คนเชื่อถือแล้วก็ยอมรับในคำพูดของเขาและ จากความมั่นใจตรงนี้เองอ่ะ ในความรู้สึกเขาเขาก็เชื่อว่าถ้าเขาอ่ะติดต่อกลับมาหาคุณจริงๆเขาจะยังสามารถที่จะโน้มน้าวอ่ะให้คุณอ่ะเหมือนเปิดใจเปิดใจให้เขาเข้ามาในมิตรภาพนี้นะคะ แล้วก็ด้วยความที่ไพ่ห้าเหรียญนะคะห้าเหรียญกับอัศวินเหรียญเนี่ยคนคนนี้เขา ห้าเหรียญอัศวินเหรียญแล้วก็ราชาไม้เท้าคนคนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเข้าหาใครอ่ะเขาจะคิดในเรื่องของเอ่อความช่วยเหลือ การมีผลประโยชน์ร่วมกันหรือการที่คบกันแล้ว มีข้อดีในด้านใดนะคะ ดังนั้นหมอเชื่อว่าเขายังอยากที่จะเก็บคุณไว้ในมิตรภาพ ไม่ว่ามิตรภาพนั้นจะเป็นเพื่อนหรือเป็นตัวเลือกทางเลือกก็ตาม แต่อย่างน้อยๆอ่ะเขาเชื่อว่าเขาก็ยังอยากมีคุณ ดังนั้นคนคนนี้เขาจะมีการติดต่อกลับมานะคะ ติดต่อกลับมาเพื่อดึงคุณไว้ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ แล้วการที่เขาจะดึงเราไว้ในชีวิตเนี่ย มันมีแนวโน้มไหมที่ จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบแฟนนะคะ อ่ะ ไพ่ The Fool หนึ่งถ้วย The Moon สองเหรียญ ทำไมเขาเป็นอย่างเงี้ย สี่ไม้เท้า แล้วก็ไพ่เจ็ดเหรียญ โอเค สิ่งแรกเลยที่หมอเห็นนะคะ The Fool กับสองเหรียญ ก็ใช้คำว่าตอนนี้เขายังรักอิสระอยู่ ยังไม่พร้อมจะผูกมัด นะคะ เขายังรู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลใครได้ ไม่สามารถที่จะดูแลรักแท้หรือดูแลความสัมพันธ์ได้นะคะ The Fool กับสองเหรียญน่ะมันจะเป็นไพ่ที่แสดงถึงความแบบเหมือนรักง่ายหน่ายเร็วขี้เบื่อรักสนุก ไม่ชอบมีพันธะไม่ชอบมีภาระนะคะ ยังแบ่งเวลาบริหารจัดการเวลาให้ความรักกับให้กิจกรรมหรือสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ได้นะคะ แล้วก็ใช้คำว่ายังไม่มีความมั่นคง ยังไม่มีจุดยืนนะ แล้วไพ่ไพ่ The Moon น่ะขยายมากับที่เจ็ดเหรียญ The Moon น่ะจะมีความอ่อนไหวนะคะ เป็นความอ่อนไหว เป็นความโลเล เป็นความกังวล เป็นความสับสน ประกอบกับไพ่เจ็ดเหรียญ เป็นไพ่ที่ เหมือนออกแนว slow life อ่ะ นิ่งๆ เฉยๆ ช้าๆ เรื่อยๆ นะคะ ดังนั้นน่ะ เขายังไม่มั่นใจนะคะ ว่าเขาอยากจะมีความรักที่มั่นคงและจริงจัง นะคะ ดังนั้นหมอเชื่อว่าในความรู้สึกของเขานะ เขายังไม่พร้อมที่จะมีความรักที่มั่นคง แต่มันก็แปลกอย่างหนึ่งนะ ถ้าวันนี้ถามเขาว่า ถ้าจะต้องเลือกใครสักคนหนึ่งอะเพื่อเป็นความรัก ความสุขหรือเป็นคนที่เขาอะจะลงหลักปักฐานด้วยอะหนึ่งถ้วยสี่ไม้เท้า ก็เป็นคุณ เออ อันนี้ก็แปลกดี ถ้าถามวันนี้ว่าต้องเลือกใครเขาเลือกคุณนะ แต่มันก็มีแต่ตรงที่ว่าเขายังไม่พร้อมในตอนนี้ ก็สิ่งที่หมอมองเห็น ถ้าคุณไม่รีบร้อนนะคะ สิ่งแรกถ้าคุณรอได้ อดทนรอเวลา ค่อยๆลดน้ำพรวนดินต้นรักนะคะ เมื่อวันหนึ่งที่ต้นรักผลิดอกออกผลน่ะ มันก็มีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณ แต่ในตอนนี้สิ่งที่คุณต้องทำก็คือให้เวลาเขาอย่าเพิ่งกดดันเขา อย่าเพิ่งไปถามสถานะ อย่าเพิ่งไปถามความชัดเจน ให้เขามีอิสระ ให้เขามีสิทธิ์เลือก เขาอยากจะทำอะไรก็ได้ อยากจะไปจะมาก็ได้ อยากจะไปคุยกับใครก็ได้ หรืออยากจะไปทำกิจกรรมอื่นๆก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปกำหนดกฎเกณฑ์ หรือทำให้เขาต้องมาจัดสรรเวลาเพื่อแบ่งเวลาหรืออะไรมาดูแลคุณ ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ปล่อยให้เขาเติบโตอย่างเอ่อเต็มที่ และทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone เป็นที่ที่เขารู้สึกสบายใจ ถ้าคุณรอได้ ท้ายที่สุดแล้ววันหนึ่งที่เขาพร้อมอ่ะ มันมีโอกาสที่เขาจะเลือกคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีในหลายเรื่องที่มันแตกต่างกัน แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจเขาได้ดีที่สุด เขาอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเป็น safe zone ดังนั้นเร็วๆนี้หมอมองว่ามันก็จะยังไม่เป็นสถานะความสัมพันธ์ แต่ถ้ารอได้บั้นปลาย ถ้าเขาจะต้องเลือกใครอ่ะ มั่นใจว่าคนคนนี้เขามองคุณเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งเลยนะคะ โดยรวมก็จะประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ